สวัสดีค่ะนะคะกลับมาเจอกันกับฝนเนาะ อี พี สิบสี่นะคะก็ อยากจะมาแบ่งปันนะเพราะเกรงว่าเดี๋ยวพอเราไม่แบ่งปันเนี่ยมันจะลืมนะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วนะก็ กดแชร์นะคะกดไลค์ให้ฝนด้วยนะนะคะ หวังว่า ไลฟ์นี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะ ถ้าใครที่มีเพื่อน หรือใครที่กำลังเจอปัญหานะที่เป็นมะเร็งนะก็จะได้เตรียมตัวทันนะ ไลฟ์นี้ฝนไม่ได้แบ่งปันด้วยความรู้หรือว่า ด้วยสิ่งที่เป็นทฤษฎีนะแต่ว่า อ่ามันเป็นประสบการณ์ของฝนโดยตรงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฝนดูว่ามีเสียงไหมนะ เพราะว่าตอนนี้ฝนไม่เห็นอ่า อะไรอ่ะไม่เห็นคอมเมนต์ไม่เห็นอะไรเลยนะ ไม่ไม่แน่ใจว่า ได้ยินอยู่นะโอเคสวัสดีค่ะครูมาลีนะ ได้ยินชัดเจนใช่ไหมคะดีใจที่มาทัน ขอบคุณค่ะเนาะ ก็อย่างที่ฝนบอกค่ะฝนจะมาแชร์ประสบการณ์ของฝนเนาะ เผื่อใครนะที่เจอ เคสประมาณฝนจะได้เอาไปประยุกต์ใช้นะเพราะว่าฝน เจอกับตัวเองแล้วแบบ สุดๆนะคะก็รู้สึกว่าเออทำไมเราไม่น่าจะรู้นะคะ แข็งแรงขัน แล้วใช่ไหมถามว่ามันโอเคแล้วก็ยังนะ แผลภายนอกอ่ะไม่เท่าไหร่แล้วค่ะ แต่แผลภายในอ่ะเวลาที่ หมอส่งกล้องไปอ่ะแล้วมันจะถลอก อ่าหลอกลมของเราแล้วก็ไปข้างๆปอกสองข้างอ่ะ ตอนนี้กินข้าวไม่ได้ <laughs> กินทีนี้ต้องเคี้ยวนานมากนะ แต่ได้ยินใช่ไหมคะครูมาลี ขอบคุณนะคะที่เข้ามานะ ฝนก็จะแชร์ประสบการณ์ของฝนนี่แหละนะเพื่อเป็นวิทยาทานนะ เสียงนั้นชัดผ้าเสียงชัดเจนค่ะขอบคุณค่ะเนาะ อย่างที่ ฝนได้ขึ้นเนาะว่า มะเร็งนะเมื่อรู้แล้วว่า ต้องชนอย่างเดียว นะคะตอนที่ร่างกายพร้อมอันนี้สำคัญมากๆเลย ทำไมวันนี้ฝนถึงพูดแบบนี้นะคะ ต่อไปนี้ฮะใครที่เป็นมะเร็งนะคะ อย่าคิดว่าวินาทีสุดท้ายค่ะ เราจะทำเพื่อใคร อย่าคิดนะคะว่า วินาทีสุดท้ายอะ เราจะทำเพื่อใคร เพราะสุดท้ายค่ะบางทีร่างกายของเราอาจจะไม่พร้อมอันนี้คือเจอเป็นส่วนตัวมานะคะ ก็เลยเป็นอุทาหรณ์นะคะที่อยากจะเป็นอีกหนึ่งเสียงที่สะท้อนไปให้ทุกคนนะคะ การเป็นมะเร็งเนี่ยมันมีหลายประเภทแล้วมีหลายสายพันธุ์มากนะคะแต่ของฝนเนี่ยเป็นสายพันธุ์ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะซึ่งเชื่อมันยาวมากนะ <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบฝนอะก็ต้องมาเรียนรู้กับตัวเองนะคะกับประสบการณ์เพราะว่า มะเร็งเนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่ของฝนเลยทั้งอาหารการกิน ที่อยู่อาศัยนะคะ คือทุกอย่างมันเป็นภาพรวมอะมันเป็นเรื่องใหม่หมดเลยเพราะฉะนั้นฝนจะไม่มีความรู้นะคะแต่ว่าวันนี้ฝนเจอกับตัวเองแบบนี้ นะคะคือหนึ่ง เรานะ อย่าเลือกทางใดทางหนึ่ง แค่หนึ่งทาง อันนี้สำคัญมากเลย เพราะว่า มันทุกอย่างค่ะมันไม่แบบอย่างเดียวแล้วมันจะหายขาด หรืออย่างเดียวแล้วมันจะ ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่นะคะสำหรับฝนเนาะก็หลายๆเคสที่ฝนไปฟังหรือหลายๆเคสที่ได้เรียนรู้นะคะถ้าบางเคสอ่ะมันเป็นแค่ระยะหนึ่งสองเนี่ย อาจจะไม่ต้องใช้เคมีช่วยก็ได้ แต่อย่างถ้าสามสี่แล้วอ่ะ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้เคมีช่วย นะแล้วก็เราก็จะใช้อย่างอื่นช่วยเนี่ยอันนี้น่าจะดีขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าเราเลือกทางใดทางหนึ่งทางเดียวอ่ะอาจจะไม่ทันนะคะร่างกายของเรานะอาจจะไม่ทัน เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะสิ่งที่ฝนเจอเนาะ คือ บอกตั้งแต่แรกเนาะว่า ถึงแม้เราอ่ะจะลมหายใจสุดท้าย ก็อย่าคิดเด็ดขาดว่าฉันจะทำเพื่อใคร เพราะสุดท้ายตายก็ตายเราคนเดียวสุดท้ายรอดก็รอดคนเดียวสุดท้ายถ้าเจ็บก็คือทนคนเดียวนะเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าฉันจะทำวินาทีสุดท้ายนี้เพื่อใคร เพราะสุดท้ายเราไม่มีใครแทนใครได้นะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าญาติหรือตัวเราค่ะใครที่เจอประสบการณ์ในเรื่องของการเป็นมะเร็ง เช็คร่างกายตัวเองเลยค่ะว่าพร้อมไหม นะคะพร้อมไหม ถ้าพร้อมนะ ฝนแนะนำว่า ให้คุณนะคะยอมรับเถอะการรักษาด้วย เคมีแล้วก็การรักษาด้วย สิ่งที่เรามีนะคะสิ่งที่เรามีอาจจะมีเช่นอาหารเสริมหรือ สมุนไพรนะคะอันนี้คือสิ่งที่อยู่ในรอบนอกแต่เราก็ควรที่จะดูแลนะด้วยเคมี ไปด้วยนะ อันนี้มันสำคัญมากเลยเพราะ คือตอนแรก อ่ะร่างกายของฝนเนี่ยมันโอเคนะคะแต่ด้วยความคิดที่เราก็อาชะล่าใจนะคะตอนนี้ถามว่าร่างกาย ของฝนอะ กลับมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมไหมนะคะมันก็ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะทำไมถึงพูดแบบนี้ ทีเนี้ยมันจะเจอแบบนี้นะคะถ้าแรกๆหมอให้เราคีโมอะเราก็ต้องถามในหลายๆด้านนะ เพราะเราไม่มีคำถามที่จะถามหมอเพราะมันเป็นเรื่องใหม่ของเราทีเนี้ยถ้าเจออย่างเคสของฝนนะคะ จริงๆอะคีโมตั้งแต่แรกก็คงจะไม่เจ็บตัวรอบสองถูกไหมแต่คือไม่คีโมตั้งแต่แรกแล้วทีเนี้ยเราก็คิดว่าเออเราจะต้องทำเพื่อใครสักคน ทีนี้เราเรามีความคิดแบบนี้ปุ๊บคือ อ่า สิ่งที่เรารับคีโมอะค่ะ มันจะช้าแล้วอย่างฝนรอบเนี้ย หนึ่งคือฝนต้องไปผ่าตัดตัวเอง ถูกไหมทีเนี้ยบาดเจ็บทั้งแผลภายนอกและแผลภายในนะนี่สองแล้วนะบาดเจ็บทั้งแผลภายนอกและแผลภายใน แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ยามุ่งเป้าค่ะเฉพาะทางล่ะ เราก็จะไปถูกคีโมอีกรอบหนึ่งนั่นก็คือสามแดง แต่แรกคือมันแดงเดียว แต่ในความคิดของเราอ่ะถึงแม้จะเป็นผู้ที่มีพระคุณก็ตามเถอะ คำพูดและความคิดที่บอกว่าฉันจะทำเพื่อเธอหรือเขาพูดแนบเนียมเราค่ะเพื่อให้เรามีความรู้สึกเจ็บแล้วเราก็คิดว่าเออทำเพื่อใครสักคนอันเนี้ยฝนจะบอกว่า ลบก่อนนะคะลบข้อมูลนี้ก่อนเพราะเราจะต้องดูแลตัวเราตั้งแต่ร่างกายเราอ่ะ มันต้องฮึดนะคะ เพราะว่าตอนแรกฝนตัดสินใจเลยนะคะว่าโอเคฉันรักคีโมนะนะคะแต่ว่าฝนก็ได้รับคำพูดที่ รู้สึกว่ามันแหนบแนมตัวเองแล้วก็เราต้องคิดว่าเออทำเพื่อนะคะต่อให้เป็นผู้มีพระคุณก็ไม่จำเป็นนะคะเราควรที่จะวางแผนแล้วก็เดินต่อในชีวิตของเราเพื่อให้เราอ่ะได้รับการรักษาที่มันถูกต้องนะคะ คือ การที่เราจะได้ยามุ่งเป้ามันจะต้องได้ชิ้นเนื้อมันเยอะกว่าปกติที่เราส่องกล้องเพราะฉะนั้นน่ะวันนี้ใครที่เป็นมะเร็งนะก็ควรที่จะแบบพิจารณานะคะว่าถ้าหมอเอ่อ เขาจะให้คีโมเราเราก็ต้องถามค่ะว่าเออ step หนึ่งสองสามเป็นยังไงนะคะแล้วโอกาสที่จะผ่าตัดเป็นยังไงนะเราต้องถาม อย่างฝนนะฝนไม่มีประสบการณ์ฝนก็จะไม่ถามพอไม่ถามอะค่ะพอเรามาเจอเหตุการณ์จริงๆอะ ร่างกายเราค่ะมัน มันต้านไม่ค่อยไหวนะคะ กับอาการที่เจ็บภายนอกมันก็เจ็บอยู่แล้วเนาะแต่ภายในอ่ะเวลาเราหายใจ อะไรเงี้ยมันเจ็บมากมันเจ็บยังทะลุหลังเลยนะ ฝนก็เลยมองว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราน่าจะมาแบ่งปันกันเพื่อให้บุคคลที่ยังไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้ค่ะได้เจอประสบการณ์แล้วก็มีคำถามค่ะที่จะถามให้หมอแต่บางทีนะคะหมอก็ไม่ได้ตอบเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะ บางครั้งก็ไม่ต้องฟังเยอะเกินไปด้วยนะคะบางครั้งเราฟังผู้อื่นเยอะเกินไปอาจจะทำให้เรารักษาตัวเองอ่ะมันช้า แล้วทีเนี้ยเราจะบาดเจ็บหลายรอบแล้วมันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เป็นมะเร็งควรที่จะ ดูแลตัวเองแล้วก็วางแผนตั้งแต่เนิ่นๆแล้วก็มีคำถามที่จะต้องถามหมออะค่ะ ให้ให้เยอะหน่อยนะคะ อ่าสวัสดีค่ะสู้ๆนะคะน้องฝนขอบคุณค่ะพี่เน้งเนาะ อ่าขอบคุณมากๆนะก็คือนี่คือประสบการณ์ของฝนเนาะ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะเป็นมะเร็งในชนิดใดก็ตามนะคะ เมงย่าสวัสดีค่ะพี่ฝนสวัสดีค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นมะเร็งอะไรก็ตามนะคะคือระยะหนึ่งสองเนี่ยคือมันยังไม่ลุกลามเท่าไหร่แต่ระยะสามเนี่ยมันเริ่มละนะคะแต่ระยะสี่เนี่ยมันกระจายแล้วนะ นะมันกระจายแล้วนะก็ต่อให้เราอะกำลังใจมันฮึก ต่อให้เราใจเราบอกว่าเราสู้นะนะคะแต่ว่าร่างกายอะมันไปไม่ไหวแล้วนะเพราะฉะนั้นเราต้องดูหลายองค์ประกอบ เออนะฝนหวังว่าทุกไลฟ์นะคะไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ อี พี ที่สิบสี่แล้วนะ ฝนหวังว่าทุกคนนะคะจะได้ไล่เรียนแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับฝนในโลก มะเร็งโรคชนิดใหม่นะคะ สำหรับฝนนะ คือ มันเป็นโรคเก่าแล้วล่ะ มันเป็นสิ่งเก่าๆแล้วล่ะแต่มันเป็นเรื่องใหม่ที่เราต้องเรียนรู้ไงฮะ คือต่อให้เราฟังคนเขามามากแค่ไหนอ่ะมันไม่ มันไม่เท่ากับเราลงในสนามแล้วเราเจอเอง อันนี้มันสำคัญมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้ เราอ่ะ ไม่ต้องกลัวความตายเกินไปจนเราไม่กล้ารับคีโม แล้วก็เราอย่าไปฟังเสียงคนอื่นมากเกินไปจนเราไม่กล้า นะคะ เพราะคนเราอ่ะ ไม่ได้เหมือนกันทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นตอนที่ร่างกายเรายังพร้อมอะค่ะเราควรเตรียมตัวให้พร้อมและเราควรวางแผนในตัวเราให้ดีกว่าเดิมนะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเรามีครอบครัวนะ เรามี คนที่รักเราอยู่แล้วนะ ฝนอยากจะให้คุณหาใส่ใจในเรื่องอาหารการกิน คือถ้าวันนี้คุณรู้ว่าคนที่คุณรักอ่ะ เขาเป็นมะเร็ง สิ่งแรกเลยคืออยากจะให้ปลูกอาหารปลูกพืชที่ปลอดสารพิษอะค่ะ คุณลองทำเพื่อเขาอ่ะ อย่างฝนฝนไม่มีคนที่อยู่ข้างๆเนาะฝนสู้เดี่ยวชนเดี่ยวมาโดยตลอดนะคะ อาหารที่ปลอดสารก็คงจะไม่ได้รับนะคะแต่ว่าถ้าวันนี้คุณนะคะเป็นหนึ่งคนที่มีคนรักอยู่ข้างๆและคนที่คุณรักอะค่ะเป็นฝนแนะนำว่าให้คุณสร้างกระท่อมหรือว่า สร้างบรรยากาศอะค่ะที่มันไม่ต้องเอะอะนะไม่ต้องเอะอะอยู่แล้วสบายใจ อยู่แล้วไม่ต้องมีเสียงที่ ลบนะคะมารบกวนจิตใจของเขา แล้วปล่อยให้เขาอะค่ะได้ทำงานอดิเรก งานที่เบาๆนะแล้วก็งานที่สบายใจกับเขานะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ฝนคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเราทุกๆคนและนี่คือ คนเราค่ะในช่วงที่คุณเป็นมะเร็งเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกที่เหงาแต่คุณก็ยังจะมีความรู้สึกที่อยากจะทำงานอดิเรกนะอันนี้คือสิ่งที่ฝนอยากจะบอกว่าไม่มีใครที่เข้าใจความรู้สึกของผู้ป่วยเท่ากับผู้ป่วยที่เจอเองนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆถ้าหากคุณมีคนไข้ที่ป่วยนะเป็นพวกมะเร็งนะคะ สิ่งเล็กๆที่คุณควรใส่ใจนะคะก็คืออาหารการกินบรรยากาศนะคะที่สดชื่นเนาะ นะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะ ควรที่จะหลีกเลี่ยงคำพูดที่แนบเนียนเนมนะคะแนบแนมให้มันรู้สึกเจ็บรู้สึกว่าทำไมเธอต้องพูดแทนแทงใจดำนะคะไม่ควรที่จะฟังหรือไม่ควรพูดสิ่งเหล่านี้ด้วย นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะมะเร็งเราไม่สามารถหนีได้เมื่อเราเจอเราต้องชนเลยนะคะแต่ว่าเราต้องยอมรับแล้วก็เตรียมตัวตั้งแต่ร่างกายมันพร้อมนะถ้าร่างกายไม่พร้อมสุดท้ายค่ะ เราจะเจ็บหนักและเจ็บหลายเด้ง นะวันนี้ฝนก็จะมาแชร์แค่นี้นะคะก็หวังว่าทุกคนอาจจะได้ สาระนะคะในการฟังไลฟ์นะคะก็ขอบคุณทุกคนนะที่มาให้กำลังใจฝนมาโดยตลอดฝนก็จะสู้ต่อไปเหมือนกันนะสู้แล้วก็ไปพร้อมๆกัน นะคะสู้สู้จนถึงวินาทีสุดท้ายเหมือนกันนะคะว่า เออไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะก็เป็นสิ่งที่ เราทุกคนได้เดินทางกันมานะคะ
မယော လက်ခံမယ်နော်
ฝนเองก็ต้องลุ้นกับตัวเองและทุกคนก็อาจจะลุ้นกับฝนเหมือนกันนะแต่ก็สัญญาค่ะว่าจะทำดีที่สุดณเวลาสุดท้าย
ကြားမနော် အဲ့ဒါဒီကတတိနော် ဒီမှာဒီမှာတို့ အိမ်နော်လား
ของฝน นะคะ
တို့လာလာနော်မ ကြောက်နဲ့နော်
ก็อย่างที่บอกนะ
ကြောက်ရင် ဘူးဒီမှာမနေရပါ နဲ့မကြောက်လား
ควรที่จะ
ဒီမှာနေမမလား
แบ่ง
ဒီမှာနေ အမေကိုကန် လို့ရှိရင်
ปันเวลา นะคะ
ခါနေ လို့လားနော် ဒီလိုမျိုးလုံး နဲ့နော်ဒီ
ให้กับคนที่คุณ รักนะคะวันนี้ก็เจอกันแค่นี้ขอให้ทุกคนอ่ะ
လို လုံး နော်နော် အဲ့ဒါလား
มีความสุขนะคะแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กับตัวเองนะนะคะเล่าจากประสบการณ์ของตัวเองเล่าจากการที่เราอะเรียนรู้เรื่อยๆก็อย่างเมื่อวานที่ฝนบอกเนาะ ที่โดนผ่าตัดรอบนี้เพราะว่าเลือกทุกอย่างมันดีแต่มันเสียอยู่ตรงว่าฝ้าไม่หายนะ ด้วยยิ่งเฉพาะปอดถ้าใครเป็นนะคะถ้าคีโมได้ก็คีโมไปเลยแต่ว่าถ้ามาผ่าค่ะ มันมีการที่เราจะต้องอสูบนะ บริหารปอดซึ่งฝนดูดเทีย ได้แค่พันห้า เออได้แค่ห้าร้อยนะยังไม่ได้เจ็ดร้อยห้าสิบเลยนะพันหนึ่งอ่ะยังน้อยเลยนะเพราะฉะนั้นนี่คือเราสู้อย่างเดียวค่ะ <laughs> ไปต่อสู้นะคะพี่นุกขอบคุณค่ะ เนาะขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจกับฝนจริงๆนะคะ ก็คงจะบอกว่า ไม่มีอะไรที่จะพูดแทนครั้งนี้ ก็คงจะมีแค่คำว่าขอบคุณแล้วก็ขอบคุณน้ำใจของทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นในองค์กรไหนหรือว่า คนไหนก็ตามนะคะทั้งส่งอาหารทั้ง ดูแลนะหลายๆภาคส่วนนะ ก็ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีๆค่ะที่เราได้เจอกัน เนาะก็ขอให้คนที่กำลังทำดีก็ทำดีต่อไปเถอะค่ะมีน้อยก็แบ่งปันให้น้อยมีมากก็แบ่งปันมากมีเท่าไหร่ก็แบ่งปันเท่านั้นอย่าทำเกินกำลังของตัวเองและอย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนสำคัญสำหรับใคร
ဘာ မှတော့
เพราะชีวิตของเราไม่ได้แบ่งให้ใครนะคะ
အဲ့မှာ အဲ့မှာ
ก็ขอบคุณนะลาแล้วค่ะ
အဲ့ ဒီပါ အဲ့
สวัสดีค่ะ
အဲ့ပါ။